เจริญธรรมสำนึกดีค่ะลูกๆทั้งหลาย วันนี้เรามีลมหายใจให้มาพบมาเจอกัน เพราะว่าเรามีลมหายใจนั่นเอง ถ้าไม่มีลมเราก็ตามแรงกรรมไปเลยตามภพภูมิที่เราสร้างไว้ ฉะนั้นเมื่อเรามีลมหายใจถึงเวลานี้นะ ก็ขอให้เราเร่งสูดลมเข้าไปในปอดในท้องบ่อยๆ ขณะที่เราสูดลมเข้าไปนะมันจะทำให้จิตใจของเราดีนะ จิตใจดีจิตใจงดงามที่กำลังเศร้าหมองอยู่มันก็จะหายเศร้าหมองนะ มันจะร่าเริงเบิกบาน พอร่าเริงเบิกบานแล้วเนี่ยมันจะคิดดีนะ มันจะคิดดีพูดดีทำดีขึ้นมานี่แหละ ต้นตอของมันก็คือเราต้องทำให้ร่างกายของเราพร้อมก่อน พอร่างกายของเราเนี่ย มีออกซิเจนที่เป็นธาตุบริสุทธิ์ไปปรับธาตุปรับขันธ์ให้ร่างกายของเราทำงานปกติ พอร่างกายทำงานปกติเนี่ยนะจิตใจของเรามันจะร่าเริงไปด้วย คิดมันก็ต้องคิดดีคิดบวกคิดเป็นกุศล นะพูดมันก็จะพูดดีพูดบวกพูดเป็นกุศลทำขึ้นมามันก็จะมีประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น เห็นแล้วยังลูกทั้งหลาย แม่จึงเน้นให้ลูกมาอยู่กับลมหายใจก่อน นะลูกจะบอกว่าหนูคิดดีพูดดีทำดีแล้วถึงเวลาเขามากระตุ้น มากระทบลูกก็ยังโกรธอยู่ยังหงุดหงิดยังขัดเคืองยังทุกข์อยู่ ส่วนใหญ่ลูกเป็นอย่างนี้กันนะ ที่นำปัญหามาปรึกษากับแม่นี่นะ จะเป็นปัญหาด้านสุขภาพการเงินการทอง คนในครอบครัว ไม่เข้าใจกันผิดหวังเศร้าสร้อย นะครับไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันนี่นะเพราะว่าจิตใจของเรามันขุ่นมัวเพราะว่าร่างกายของเรามันได้ รับออกซิเจนไม่เพียงพอ เห็นแล้วยังลูก พอร่างกายมันไม่ดีเนี่ยจิตใจมันก็ไม่ดีไปด้วย พอจิตใจไม่ดีมันจะสั่งให้กายทำชั่วนะ สั่งให้กายทำชั่วคิดชั่วพูดชั่วนั่นเอง เห็นหรือยังลูกๆทั้งหลาย การฝึกลมหายใจหรืออานาปานสติ มันช่วยให้เราเข้าสู่สภาพปกติ จิตใจมันจะร่าเริงเบิกบานร่างกายมันก็พลอยเบิกบานไปด้วยเห็นหรือยังคะ นี่แหละ ถ้าหากว่าเราจะมา เอาปลายเหตุว่าหนูคิดดีหนูพูดดีหนูทำดีผมคิดดีพูดดีทำดีแต่มันไม่นานนั่นเองมันเป็นแค่แวบๆถ้าจะให้นานถ้าจะให้ถาวร มันต้องขุดเอากิเลสข้างในออกมาก่อนอาศัยลมหายใจหรืออานาปานสตินั่นเอง ถ้าเราอยู่กับอานาปานสติอยู่ตลอดเวลาตามคำสอนที่พระพุทธองค์สอนไว้ พระพุทธองค์ก็ให้สูตรไว้แล้วนะ ให้สูตรสำเร็จแล้วนะคะ ก็คือให้นั่งท่าโยคะนั่งท่าสมาธิ นั่งท่าพระพุทธรูป นั่งท่าตรงท่าตึงท่าตั้งฉากโลก นะคะโดยจะให้ร่างกายมันสมดุลนะคะจะไม่งอไม่เอ็นเอียงซ้ายขวาไม่ก้มหน้าไม่เงยอะไรมากเกินไป กระดูกสันหลังมันดีแล้วเนี่ยเวลานั่งปฏิบัติ1 ชั่วโมงเนี่ยมันจะไม่เป็นอะไรนะมันจะไม่เป็นปัญหา ที่เกิดจากการนั่งผิดท่าผิดทางแต่เราจะรบกับกิเลสที่อยู่ในจิตในใจได้สะดวกสบายนั่นเอง ฉะนั้นการที่แม่ให้ลูกมาอยู่กับลมเสมอลมหายใจมันจึงจะไปปรับธาตุปรับขันธ์เริ่มต้นมันต้องเข้าอนุบาลก่อนนะลูกนะ เหมือนเราเรียนหนังสือน่ะ อยู่ๆเราจะขึ้นป.1 เลยไม่ได้เรียนอนุบาลเลยก็เป็นไปไม่ได้นะคะมันไม่แน่น อนุบาลก็คือมาฝึกนะคะมาฝึกมือ มาฝึกท่าทางมาฝึก ใช้ชีวิตนะคะในการอยู่การกินการนอนการพูดการอะไรทั้งหลายยังไม่เข้าสู่วิชาการนั่นเองนะคะ เมื่อเราอยู่กับท่าทางนะคะแบบเป็นอนุบาลนะคะจิตใจของเราพลอยดีพลอยร่าเริงเบิกบานไปด้วยฉะนั้นก็ขอให้เริ่มฝึกแบบอนุบาลไปก่อนนะลูกนะ จะบอกว่าอานาปานสติมันเป็นแค่อนุบาลมันต้องอย่างนี้ก่อนนะคะไม่งั้นลูกจะไม่เข้าใจจะไม่รอบนะคะไม่ได้รู้รอบรู้กว้างรู้ไกลรู้ลึก มันต้องเริ่มที่จิตใจและร่างกายก่อนถึงจะไปฝึก อานาปานสตินะคะ ฉะนั้นก็เริ่มมาจัดท่าจัดทางนั่งให้มันถูกท่าถูกทางการเขม่วท้องสำคัญที่สุด การเขม่วท้องมันจะยืดตัวขึ้นนะคะไหล่ของเราก็จะยกขึ้นตรงนี้นะคะ ทั้งท้องยืดเขม่วท้องยืดตัวขึ้นไหล่ยกขึ้นเนี่ย ร่างกายมันพร้อมที่จะ สูดลมเข้าไปนะคะกักตุนลมหายใจเข้าไปนั่นเองนี่แหละสำคัญที่สุดอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเราไม่เริ่มฝึกเริ่มหัดแบบนี้มันก็จะทำยากอยู่มันจิตใจของเรามันจะไปตามนะคะกระแสจิตเพราะว่ามันเหมือนลิง จิตของเราเนี่ยมันเหมือนลิงนะมันจะวิ่งกระโดดจากต้นไม้นี้ไปต้นไม้นั้นจากต้นไม้โน้นไปต้นไม้นี้อย่างเงี้ย มันจะไม่นิ่งนั่นเอง นะถ้าเรามาอยู่กับการเขม่าท้องยืดตัวขึ้นยกไหล่ขึ้นแล้วก็สูดลมเข้าไปในร่างกายให้มันพอเพียงสูดเบาๆยาวๆลึกๆกลืนเข้าไปสูดกลืนเข้าไปแล้วเนี่ยพอเราเริ่มทำอย่างนี้จิตสงบแล้วนะจะเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวหรือว่า after shock หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราจิตใจมันฟุ้งซ่านมันตื่นเต้นมันก็วิ่งก็หัวหกก้นขวิด มันจะต้องมีสติในการวิ่งในการหลบหลีกในการเอาตัวรอดก็คือต้องมีสตินั่นเอง จะหลบตรงไหนจะวิ่งตรงไหนจะ ไม่ให้มันเกิดอะไรเหตุการณ์ตรงไหนเนี่ยมันจะต้องมีสติสัมปชัญญะเริ่มที่ลมหายใจนะลูกนะ เริ่มที่ลมหายใจสติสัมปชัญญะมันจะเริ่มแล้วนะคะมันจะเข้มแข็งมันจะสมบูรณ์ให้ ฉะนั้นการมาอยู่กับลมหายใจหรืออานาปานสติตามวิชาที่พระพุทธองค์มอบให้เป็นวิชาและจารณะสัมปันโนมันจะ แน่นนะคะมันจะ ชัดเจนนะคะมันจะทำได้มันจะง่ายขึ้นมันจะเป็นการเริ่มอนุบาล เริ่มนะจับดินน้ำมันมานวดเริ่มจับดินสอขีดเส้นขึ้นขีดลงเริ่มทำวงกลม นะคะนี่แหละจะขีดจะเขียนอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องเริ่มใช้กล้ามเนื้อมือก่อนอันนี้ก็ เริ่มทำอานาปานสติก็ต้องมาจัดที่นั่งนะคะการนั่งทำมันถูกต้องกว่าที่จะยืนทำเพราะว่า มันบางทีเราคอนโทรลไม่ได้เนี่ยมันจะล้มนั่นเองเพราะว่าอานาปานสติมันจะไป ปั่นป่วนข้างในนะคะให้มันโคลงเคลง นะให้อวัยวะทั้งหลายมันแปรปรวนให้มันปรับธาตุปรับขันธ์แล้วมันจะโคลงเคลงมันจะล้มต้องเริ่มท่านั่งก่อนนะลูกนะนั่งทำก่อนพอนั้นพอจิตใจเข้มแข็งร่างกายแข็งแรงแล้วเราก็มาเริ่มเดินจงกรมแบบอานาปานสติหรือทำกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ มีอานาปานสติ ไปพร้อมๆกันเรียกว่าอานาปานสัญญาทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกลมหายใจเข้าออกทุกครั้งเลยนี่แหละมันจึงจะทำให้ลูกสำเร็จนะคะสำเร็จสมหวังสมปรารถนานะคะลองฝึกดูนะคะไม่มีอะไรยากเกินไปใช่ไหมลูก แค่นี้แหละนะคะอานาปานสติหรือลมหายใจทำให้เราเริ่มเข้าสู่สติสัมปชัญญะได้ มันจะแก้ไขปัญหาเหตุการณ์สถานการณ์อะไรบุคคลอะไรที่มันฉุกละหุกฉุกเฉินได้อย่างดีเลยค่ะฝึกดูนะคะ